สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ช่อง Toy Mass วันนี้ผมจะมารีวิวงานจากค่ายช้างดาวนะครับ โดยหุ่นตัวนี้เนี่ยเป็นหุ่นสำเร็จนะครับ มีรหัสว่า CD-TG01 หรือชื่อเทียนเหวยนะครับ ซึ่งหุ่นตัวนี้เนี่ยเป็นลายใหม่ของค่ายช้างดาวนะครับ ไม่เกี่ยวกับก่อนหน้านี้ที่ออกมาที่เป็น4จตุรเทพ หรือว่าพวก CD 05 06 07 อะไรพวกนั้นนะครับ ซึ่งเขาเปิดลายใหม่มาเลย ในปัจจุบันเนี่ยตอนนี้มีแค่ตัวนี้ตัวเดียวนะครับ ในอนาคตเนี่ยก็จะมี TG02 ซึ่งกำลังเปิด P อยู่ หรือว่าบางร้านเนี่ยเขาอาจจะปิด P ไปแล้วนะครับ ก็ได้ยอดครบแล้วสำหรับราคาตัวนี้เนี่ยที่ผมบอกว่าถูกจนน่าตกใจก็คือ ราคามันแค่พันกลางๆนะครับ และแถมมันเป็นโมสำเร็จและเป็นโครงเหล็กด้วยนะครับ และรายละเอียด detail เนี่ยค่อนข้างดีเลยทีเดียว ในตอนที่เปิด P ช่วงแรกๆนะครับ ต้องบอกเลยว่าคนให้ความสนใจน้อยมาก เพราะว่าคนเนี่ยลังเลว่าหุ่นตัวนี้เนี่ยจะออกมาดีไหม แถมราคาเนี่ยมันเท่ากับโมประกอบเลยนะครับ ก็เลยทำให้คนเนี่ย pre ค่อนข้างน้อย หลังจากที่จีนเนี่ยเขาปล่อยรีวิวหุ่นตัวนี้ออกมาเนี่ย ในไทยนี่ก็หากันให้ควักเลยนะครับ ซึ่งใครที่ไม่ได้ pre ไว้ก็เสียอกเสียใจกันเป็นแถวๆ ส่วนใครที่ pre ไว้เนี่ยก็ต้องรอของนานหน่อยนะครับ เพราะว่าทางค่ายช้างดาวเนี่ยเขาขึ้นชื่อเรื่องส่งช้า แถมทยอยส่งอีกต่างหาก อย่างล่าสุดเนี่ยใครที่ pre แมงป่องไว้นะครับ ซึ่งหุ่นตัวนี้เนี่ยใช้เวลา 1 ปีแล้วนะครับ ยังไม่ออกขายเลย ซึ่งปัจจุบันเนี่ยในอีกไม่กี่อาทิตย์ข้างหน้าเนี่ยเต่าดำจะเข้าแล้วนะครับ ซึ่งเต่าดำเนี่ยเขาเปิด pre ทีหลังด้วยซ้ำมาดู art box เขานะครับ art box เขาเนี่ยทำออกมาดีไซน์ได้สวยเลยนะครับ แต่ว่าตัวกล่องเนี่ยมันเทียบก็เท่ากับประมาณ MG ของบันไดนะครับ คือกล่องไม่ใหญ่มากนะครับ เพราะด้วยสเกลเขาเนี่ยมีขนาดแค่1:100 ก็เลยทำให้กล่องเนี่ยไม่ใหญ่มาก แต่ผมไม่รู้ว่าภายในกล่องเนี่ยเขาอัดแน่นมาขนาดไหนนะครับ และด้านหลังของกล่องเขาก็จะมีรหัส CD-TG01 TIANWEI นะครับ ซึ่งปกติงานของค่ายช้างดาวเนี่ย ปกติเขาจะมีกล่องน้ำตาลมาให้นะครับ แต่งานนี้เนี่ยกับซีลพลาสติกมาให้ ก็ถือว่าเก๋ไปอีกแบบนะครับ แต่ผมชอบแบบมีกล่องน้ำตาลมากกว่า เดี๋ยวเรามาแกะกล่องกันดูเลยนะครับ ว่าข้างในเนี่ยเขามีอะไรบ้างครับ เดี๋ยวเรามาแกะกล่องกันดูเลยนะครับ ว่าข้างในเนี่ยเขามีอะไรบ้างครับสำหรับภายในกล่องครับเขาจะมีคู่มือมาให้ตามสไตล์ของช้างดาวเลยนะครับ คือจะเป็นคล้ายๆโปสเตอร์1แผ่นนี่แล้วก็ด้านหลังก็จะมีคู่มือวิธีเล่นนะครับ ซึ่งเป็นภาษาจีนล้วนๆเลย ค่ายช้างดาวนี่ไม่มี translate ภาษาอังกฤษมาให้นะครับ ต่างจากโมโต้นิวเคลียร์หรือโมโชนะครับ เขาจะมีภาษาอังกฤษมาให้ แต่ช้างดาวนี่ ดูนะครับ ไม่มี translate ตัวหนังสือภาษาอังกฤษให้ใต้ภาษาจีนเลยครับ แต่ก็ไม่เป็นไรครับ ซึ่งคู่มือเขาก็อธิบายไว้ ระดับหนึ่งแล้ว แต่ว่า ก็ต้องมาดูนะครับว่าตัวนี้เนี่ยเขาจะมีรายละเอียดลูกเล่นซ่อนไว้ไหมนะครับ ฐานแรกนะครับที่เขาให้มาก็คือฐาน กับอาวุธนะครับ เป็นพวกปืนมีดอะไรพวกนี้ครับ ในฐานที่2นะครับก็จะมีตัวหุ่นมาให้นะครับ ซึ่งก็จะห่อโฟมมาให้แบบดูง่อยๆนะครับ ไม่ค่อยปลอดภัยเท่าไหร่ กับ พันพลาสติกแล้วก็ติดสกอตเทปมานะครับ ซึ่งค่ายช้างดาวนี่ชอบทำแบบนี้ครับ ไม่ยอมเอาโฟมยัดมาให้ตามข้อต่างๆ แล้วก็จะมีฐานสำหรับยึดตัวฐานลอยนะครับ แล้วก็พวกแพ็คหลังอะไรนิดๆหน่อยๆครับ สำหรับของที่เขาให้มาเนี่ยถือว่าโอเคนะครับ ไม่ได้เยอะไปแล้วก็ไม่ได้น้อยไปนะครับ อยู่ในกลางๆก็สมราคาของเขาดีนะครับ ผมเทียบไซส์ให้ดูกับ Blue Demon King ก่อนนะครับ ที่ผมเทียบไซส์กับตัวนี้ให้ดูเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยผมจะรีวิว Blue Demon King ก่อน แต่พอดีผมเพิ่งได้ TIANWEI มาก็เลยขอรีวิวตัวนี้ก่อนนะครับ คิดว่าน่าจะง่ายกว่าในการขยับหรือว่าจัดท่านะครับ ก็จะเห็นไซส์นะครับ ตัว Blue Demon King เนี่ยสเกล1:72นะครับ ส่วน TIANWEI สเกลอยู่ที่1:100นะครับ ก็จะเห็นความใหญ่นี่ต่างกันชัดเจนเลยนะครับ แต่ก็ไม่ได้น่าเกลียดนะครับ เพราะเขาสูงประมาณเอวของ Blue Demon King เลยนะครับ ก็ถือว่าใช้ได้เลยทีเดียว เดี๋ยวผมพาไปดูจุดขยับกันดีกว่านะครับ ว่าเขาสามารถขยับอะไรตรงไหนได้บ้างนะครับ เดี๋ยวเรามาดูจุดขยับและ detail ของตัวหุ่นกันเลยนะครับ เริ่มจากที่ส่วนหัวก่อนเลย ส่วนหัวเขา detail ค่อนข้างดีเลยนะครับ ก็หันซ้ายหันขวาได้นะครับ เนี่ยหันได้เยอะเลยนะครับดูนะครับ ไม่มีติดไม่มีอะไรเลยนะครับ แล้วก็ไม่แน่นด้วยครับก้มหน้าครับ นะครับ ก้มหน้าเงยหน้าได้นะครับ ได้เยอะเหมือนกันนะครับ แล้วก็ที่หัวของเขานะครับ ดึงตรงนี้ออกมา อันนี้ผมดึงไว้แล้วนะครับ ให้ดึงออกมาเลย ก็จะเป็นช่องใส่ฐานนะครับ แบบนี้ ซึ่ง ทางช้างดาวเนี่ยเขาก็จะใส่ฐานมาให้อยู่แล้วนะครับ เมื่อเราดึงออกมาก็ใส่กลับเข้าไปเลยปกติครับ ส่วนวิธีเปิดไฟเนี่ยเขาก็จะให้เป็นแม่เหล็กมานะครับ โดยทางช้างดาวนี่เขาก็จะ ใช้วิธีเปิดปิดด้วยระบบแม่เหล็กอยู่แล้วนะครับแบบนี้ ไฟสว่างน่าดูเลยนะครับ คืออย่างผมเปิดไฟสตูดิโอไว้2ดวงครับ ก็ยังเห็นชัดเลยนะครับ ก็เปิดมุมไหนก็ได้เลยด้านข้างก็ได้ ใช้ได้เลยนะครับ Detail ช่วงแขนกับไหล่ทำออกมาได้ดีนะครับ การแบ่งสีหรือการไล่สีเนี่ยถือว่าโอเค ซึ่งงานของช้างดาวตัวนี้เนี่ยผมถือว่าทำออกมาได้ดีนะครับ แต่ส่วนเขาอาจจะมีหลุดอยู่บ้างนะครับ ก็ตามสไตล์ของเขา เรามาดูจุดขยับช่วงแขนกันเลยครับ เริ่มจากตรงนี้เขาจะกางได้ เพื่อพับมาด้านหน้าด้านหลังนะครับ แล้วก็จะยกไหล่ได้แบบนี้ครับ ก็จะเพิ่มระยะของเขาให้สามารถยกได้สูงขึ้น แบบนี้ ตรงนี้ก็เปิดได้ แล้วก็ลูกเล่นอีกอย่างหนึ่งคือตรงช่วงไหล่เนี่ยเขาก็จะเปิดแบบนี้ได้เหมือนเป็นเหมือนไซโคเฟรมนะครับ ได้ทั้งหน้าและหลังเลยนะครับ ด้านหลังเขาก็จะยกได้เหมือนกัน คือได้ไม่เยอะนะครับ แค่พอเห็นเป็นเฟรมสีทองด้านใน ช่วงต้นแขนนะครับ ก็จะหมุน การพับข้อศอกนะครับ ก็ถือว่าทำได้ดีนะครับ ได้แบบนี้เลย แล้วก็ตรงปลอกอันนี้เนี่ย ตรงด้านนี้มันจะเปิดได้นะครับ นะครับ ก็จะเปิดได้ ส่วนการกางแขนก็ เยอะนะครับ ยกแขนได้สูงเลย ส่วนการขยับมือนะครับ ก็จะหมุนได้ แต่ว่ามันจะติดตรงนี้หน่อยนะครับ ถ้าไม่สะดวกก็ให้เอาออกได้ แล้วก็ทางช้างดาวก็จะมีมือมาให้เปลี่ยนนะครับ ก็เยอะพอสมควร แต่ละมือก็จะใส่สำหรับอาวุธ บางอันนะครับ อย่างอันนี้อาจจะใช้ถือกับปืนก็ได้ครับ ก็แล้วแต่ชอบเลยว่าจะให้ถืออะไร ให้มาเยอะมากครับ ก็คือตามจำนวน part อาวุธของเขา เพื่อให้สะดวกต่อการถือนะครับ ดูรายละเอียดช่วงลำตัวนะครับ ก็ถือว่ายังแบ่งสีออกมาได้ชัดเจนอยู่ดีนะครับ detail ใช้ได้ แพ็คหลังตรงนี้เหมือนจะเป็น พลาสติกหรือว่าอลอยผมไม่แน่ใจแต่มันเหมือนแข็งๆเหมือนเหล็กเลยนะครับ เรามาดูจุดขยับของลำตัวกันนะครับ ก็จะงอตัวได้ประมาณนี้ ก็หมุนช่วงนี้ได้เยอะนะครับ ดู detail และรายละเอียดของกระโปรงกันนะครับ การลงสีส่วนนี้ก็ยังถือว่าโอเคอยู่นะผมยังไม่เจอชิ้นหลุด หรือการลงสีเกินเท่าไหร่นะครับ การเปิดก็จะเปิดได้แบบนี้เลย ส่วนกระโปรงด้านข้างก็จะเปิดได้เหมือนกันนะครับ และสำหรับด้านหลังก็เช่นเดียวกัน ยกขึ้นได้ ก็เปิดได้เยอะนะครับเพื่อหลบจุดขยับช่วงขา และลูกเล่นอีกอย่างหนึ่งของกระโปรงนะครับตรงนี้เขาจะเปิดได้นะครับ ดึงออกมาเป็นไซโคเฟรมเหมือนหัวไหล่นะครับ นี่กระโปรงด้านหน้าก็เหมือนกันครับ ก็จะดึงออกมาได้ ก็ถือว่าเป็นลูกเล่นเล็กๆน้อยๆของเขานะครับ เรามาดูรายละเอียดช่วงขากันนะครับ detail ของเขานี่ถือว่าโอเค มันอาจจะมีสีหลุดนะครับแต่ผมยังหาไม่เจอนะครับ แต่ถ้ามันหลุดเนี่ย คือถ้าไม่สังเกตหรือว่ามาไล่นั่งดูเนี่ยยังไงก็ไม่เห็นครับ เดี๋ยวเรามาดูจุดขยับช่วงขาต่อเลยครับ ช่วงขาเนี่ยเราจะเห็นตรงนี้นะครับมันเป็นวงสวิงนะครับมันสามารถเอาขึ้นไปได้อย่างนี้แล้วก็เอาลงมาได้ แล้วเตะขามาด้านหน้าครับเตะได้สูงนะครับนี่ แล้วก็กางขาออกได้ ขนาดนี้ครับ แล้วก็ช่วงต้นขาเขายังบิดได้นะครับซึ่งหุ่นบางตัวเนี่ยอาจจะบิดไม่ได้นะครับแต่ตัวนี้บิดได้นะครับ การงอเข่าพองอเนี่ยตรงนี้ก็จะเปิดเห็นไหมครับ ซึ่งเข่าเป็น2 step ก็งอไปแบบนี้ทีหนึ่ง แล้วก็งออันนี้อีกชิ้นหนึ่ง แบบนี้ครับ ผมทำให้ดูทีหนึ่ง หนึ่งตรงนี้เปิดแล้วก็2ตรงนี้ ซึ่งเมื่องอเข่าแล้วเนี่ยตรงเนี้ยจะขยับได้นะครับเนี่ยเห็นไหมครับเป็นลูกเล่นของเขานิดนึงนะครับ นี่ แต่ถ้าเมื่อเรา งอเข่ากลับไปปุ๊บ ให้มันอยู่ในที่เดิมของมัน ตรงนี้จะขยับไม่ได้นะครับมันเหมือนล็อกไว้ติดละเห็นไหมครับขยับไม่ได้ ช่วงเท้านะครับตรงนี้จะเปิดได้ แบบนี้แล้วก็ด้านหน้าก็เปิดได้เช่นกันนะครับก็คือเปิดได้3ด้านด้านหน้าแล้วก็ซ้ายขวาครับ เพื่อให้ขยับแบบนี้ได้ เท้าก็จะงอได้แบบนี้เหมือนกันครับแต่เมื่องอเนี่ยตรงนี้เขาจะหุบลงมานะครับ น่าจะเป็นระบบของเขาที่เขาทำเอาไว้ เนี่ยผมกางไม่ออกแสดงว่าเท้ามันยังไม่สุดนะครับต้องดันกลับมาให้สุด เนี่ยเมื่อดันสุดแล้วนะครับตรงนี้ก็จะกางเปิดออกมาได้ เห็นไหมครับ แต่ถ้าเรางอลงไปเนี่ย ปึ๊บเนี่ยมันจะพับลงมาครับ ก็ดึงกลับไป ก็เปิดได้ แบบนี้เลย จุดขยับของตัวหุ่นก็จะมีประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราไปชมในส่วน part อาวุธกันต่อเลย มาต่อกันที่ในส่วนของอาวุธเลยนะครับ อาวุธเนี่ยเขาก็จะให้อันนี้มา ไม่รู้เรียกว่าอะไร มีดหรือดาบหรือพลาอะไรสักอย่างครับให้มา2อัน detail นะครับ ก็สำหรับชิ้นนี้ไม่มีลูกเล่นอะไร อันนี้ก็จะเป็นไรเฟิลนะครับ ก็รายละเอียดดีนะครับ ก็สำหรับชิ้นนี้ก็ไม่ได้มีลูกเล่นอะไรนะครับ ก็เป็นปืนเฉยๆ อันนี้ผมไม่แน่ใจเขาเรียกว่าอะไรไม่รู้เรียกว่า saw blade หรือเปล่า แต่ว่าเราจะเห็นว่ามีความแหลมๆตรงนี้เหมือนเลื่อยนะครับแล้วก็เป็นใบมีดนิดนึง ส่วนอันนี้เนี่ยเขาก็จะมีลูกเล่นคือมันสามารถกางได้ เวลากางเนี่ยถ้าเรากางอย่างเงี้ยติดนะครับ ให้กางแล้วก็หดกลับเข้าไปหน่อย มันก็จะเป็นดาบที่ยาวขึ้นนะครับ ชิ้นถัดมาคืออันนี้จะเป็นส่วนของ backpack นะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะประกอบรวมร่างกันเอาไปติดด้านหลังแล้วก็ชิ้นนี้สามารถทำเป็นยานได้ด้วย โดยตรงนี้เนี่ยเขาก็จะขยับขึ้นได้นะครับ แบบนี้เลย เดี๋ยวชิ้นนี้ผมจะพักไว้ก่อนนะครับ อันนี้นี่ก็ติดกับชิ้นเมื่อกี้นะครับ เดี๋ยวผมจะเอาไปรวมกันทีเดียวเลยอันนี้ก็ไม่ได้มีอะไรเป็นพิเศษครับ ชิ้นนี้นะครับจะเป็นพลาสติกเชื่อมต่อกับแพ็คหลังตรงช่วงปีก กับช่วงตรงกลางนะครับ โดยที่มันจะงอได้แบบนี้ แล้วก็ตรงนี้ก็จะ หมุนได้นะครับ ทั้งสองฝั่ง แล้วก็แกนกลางเนี่ยอันนี้เขาหมุนได้นะครับเดี๋ยวผมจะหมุนให้ดูมันค่อนข้างแน่นเลยนะครับ มันก็จะหมุนได้นะครับ ทำให้เราสามารถจัดท่าได้หลากหลายมากขึ้นนะครับ ก็แล้วแต่ชอบเลยว่า เราอยากจะดัด ไปด้านไหนนะครับ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับอันนี้ ชิ้นถัดมาคือนี้ครับก็จะคล้ายๆปีกของเขานะครับ ชิ้นนี้เนี่ยจะมีลูกเล่นอยู่พอสมควรนะครับจะเริ่มจากตรงนี้ก่อน อันนี้เนี่ยมันสามารถเปิดได้นะครับให้เรากาง ช่วงนี้ออกมาก่อน ชิ้นนี้เนี่ยเขาก็จะมีลูกเล่นพิเศษอยู่หน่อยนะครับตรงนี้ดึงได้ชึบ อย่างของผมเนี่ยมันดึงได้แล้วไม่สุดนะครับแต่จริงๆมันสุดมันไปได้อีกก็คือกางออกมันก็จะไปได้อีก เวลาหุบก็ ของผมเนี่ยมันดันไม่เข้าก็ต้องกดตรงนี้แล้วค่อยดันเข้าไปนะครับแบบนี้ กางออก หุบก็ ชึบ ด้านบนตรงนี้ครับมันสามารถกางออกได้แบบนี้ แล้วก็เปิดอันนี้ออก แล้วก็อันนี้จะยกขึ้นไปได้ แบบนี้ แล้วก็เป็นเหมือนที่หนีบ แบบนี้เลย วิธีเก็บก็พับลงมาเลยปกติครับ แล้วก็ปิดเข้าไป ก็ลูกเล่นก็จะมีประมาณนี้นะครับสำหรับช่วงอันนี้ เดี๋ยวผมจะนำชิ้นส่วนทั้งหมดเมื่อกี้นี้เนี่ยไปรวมเป็นยานนะครับ อันนี้ เมื่อต่อเป็นยานแล้วนะครับ ก็จะได้แบบนี้ ลูกเล่นของเขาตรงนี้ก็คือจะกางได้ แบบนี้นะครับ ซึ่งใครอยากได้สไตล์ไหนอะไรยังไงก็จัดท่าได้ตามสะดวกครับ เอาที่เราชอบ แล้วก็ลูกเล่นอีกอย่างหนึ่งนะครับ ตรงนี้เนี่ย มันสามารถใส่ดาบเข้าไปได้นะครับ นี่ครับดาบนี้เมื่อเรากางมันออกมาแล้วเนี่ย เราก็ใส่ลงไปในร่องของมันเลย มันก็จะอยู่แบบนี้นะครับ เมื่อใส่ลงไปแล้วเนี่ยมันก็จะอยู่แบบนี้นะครับ ถือว่าเป็นลูกเล่นเล็กๆน้อยๆของเขานะครับ ก็ทำออกมาได้ดีตรงส่วนนี้ สำหรับใครที่ไม่รู้ว่าจะเอาดาบไปติดตรงไหน หรือว่าถ้าไม่ได้ถือเนี่ย ก็เอามาติดด้านหลังของเขาได้นะครับ เพิ่มความเท่เข้าไปอีก มาดูฐานของเขากันนะครับ ฐานเนี่ยค่อนข้างใหญ่เลย แล้วก็ รายละเอียดถือว่าดีนะครับ ตรงนี้เนี่ยสำหรับ ล็อกและปลดล็อกนะครับ เพื่อปรับระดับแบบนี้นี่ แล้วก็ล็อกมันจะไม่ขยับแล้วครับ ชอบระดับไหนก็ปรับเอาตามใจชอบเลย ตรงนี้ก็เหมือนกัน ปลดล็อกเพื่อยืดแล้วหด ถ้าได้ระยะที่พอใจแล้วก็ล็อก แค่นี้เอง อันเนี้ย ผมไม่ชอบที่สุด เพราะว่าปกติแล้วเนี่ยมันควรจะดันไปเพื่อปลดล็อกให้เราขยับอันนี้ได้ แต่อันเนี้ยมันเป็นเหมือนสปริงครับ แล้วมันแน่นมากเนี่ยพอดันเข้าไปเราก็ต้องขยับ คือต้องกดค้างไว้ครับ แล้วมันเหมือนแกนมันจะหักได้ตลอดเวลา เนี่ยครับ ต้องกดค้างไว้ซึ่งไม่ดีเลยนะครับ อันนี้มันเสี่ยงหักมาก ก็ถือว่าเป็นข้อเสีย ของตัวนี้เลยนะครับ น่าจะทำเป็นแค่เป็นเหล็กล็อกเหมือนของมอเตอร์นิวเคลียร์ เนี่ย แล้วถ้าใครจะเอาอันนี้ไปใส่ที่ฐานนะครับ ให้ดึงอันนี้ออกมาก่อน อันนี้มันดึงได้นะครับ เมื่อดึงออกมาแล้วเนี่ย เราจะเห็นรูตรงนี้นะครับ นี่ แล้วก็ในกล่องก็จะมีนี้มาให้ เราก็ใส่ลงไป เมื่อใส่ลงไปแล้ว เราก็นำ อันนี้มาใส่ ก็จะได้แบบนี้นะครับ ถ้าใครไม่อยากติดแพ็คหลังที่หุ่นนะครับ ก็เอาแพ็คหลังเนี่ยมาทำเป็นยานบินก็ได้แบบนี้เลย ซึ่งเวลาใส่เนี่ยมันจะมีด้านของเขาอยู่นะครับ ถ้าเกิดใส่แล้วไม่เข้าเนี่ย อย่าฝืนนะครับ ให้ลองสลับด้านดู เพราะว่ามันเข้าง่ายมากนะครับ ถ้าเกิดถูกด้านของมัน ก็ถือว่าเป็นลูกเล่นอีกชิ้นหนึ่งนะครับ ที่เขาเพิ่มเข้ามาให้ เท่พอสมควรเลย เมื่อนำแพ็คหลังมาติดที่หุ่นแล้วเนี่ย เขาก็ยังสามารถถือได้สบายๆนะครับ ไม่มีการล้มหรือเซ สามารถยืนได้แบบแทบไม่ต้องขยับขาออกเลย ก็ถือว่าเป็นข้อดีของหุ่นตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปสรุปรวมกันดีกว่านะครับ ว่าหุ่นตัวนี้เนี่ยน่าเก็บแค่ไหน ก็มาสรุปรวมกันนะครับสำหรับหุ่นตัวนี้ TG01 TIANWEI ก็เป็นหุ่นตัวแรกของทางค่ายนะครับ ที่เป็นลายนี้ก็คือสเกล1:100 แล้วก็เป็นหุ่นออกแนวเหมือนตัวกันดั้มนะครับ ก็ต้องบอกก่อนว่าค่ายช้างดาวเนี่ยก่อนหน้านี้เขาจะออกมาแนวจีนจ๋าๆเลย ก็คือเป็นหุ่น original ของเขา ซึ่งตัวนี้ก็เป็นหุ่น original ของเขาเหมือนกัน แต่มันดูเหมือนเป็น ออกไปทางกันดั้มซะมากกว่า ด้วยราคาที่เปิด pre มาเนี่ย 1,790 บาท แต่เป็นโมสำเร็จและเป็นโครงเหล็ก จุดขยับต่างๆเนี่ยถือว่าทำออกมาได้ดีนะครับ การจัดท่าการหันหัวหรือการขยับต่างๆเนี่ย ไม่มีชนไม่มีอะไรเลย ซึ่งหุ่นก่อนหน้านี้ของค่ายช้างดาวเนี่ยทุกตัวเนี่ยเวลาขยับหรือจัดท่าเนี่ยต้องมีชนนู่นชนนี่บ้าง แต่ตัวเนี้ยไม่มีเลย แถมขยับง่ายจัดท่าสะดวก แล้วก็เวลายืนนะครับ คือเขาแทบไม่ต้องแบบขยับขาให้เข้าองศาหรือว่าให้ balance ดีนะครับ แค่ยืนปกติเขาก็สามารถยืนได้แล้ว ขนาดติดแพ็คหลังเข้าไปเนี่ยก็ไม่ต้องขยับขากว้างขึ้นเพื่อเพิ่ม balance ให้ตัวหุ่น เขาก็สามารถยืนได้โดยไม่มีเซไม่มีล้มเลย ต้องบอกว่าหุ่นตัวนี้เนี่ยคือมันดีเกินคาดจริงๆครับ ผมเข้าใจว่าคนอาจจะ pre-order มาน้อยมาก แต่คือใครที่ pre ไว้เนี่ยก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ หุ่นตัวนี้เนี่ยถือว่าดีมาก แต่ใครที่ไม่ได้ pre ไว้เนี่ยก็ขอแสดงความเสียใจด้วยนะครับ ซึ่งอนาคตผมว่าราคามันน่าจะขึ้นแน่นอน เพราะว่าเนี่ยด้วยขนาด1ต่อ100เนี่ย ตั้งแต่ผมเล่นมานะครับ คือตัวนี้มันจับได้สบายแน่น ไม่ต้องกังวลว่าตรงนี้จะไปชนตรงนู้นขยับตรงนี้จะไปชนตรงนั้น แล้วก็ด้วยราคาขนาดนี้เนี่ย ผมว่ามันถือว่าถูกมากเลยนะครับ ได้หุ่นราคานี้เนี่ย ซึ่งผมคิดว่าหุ่นตัวนี้เนี่ยน่าจะอยู่ที่ประมาณ 2,000 กลางๆถึง 3,000 ต้นๆด้วยซ้ำ แล้วก็พวกลูกเล่นอาวุธที่ให้มาเนี่ยถึงจะไม่ได้เยอะมากมายนะครับ แต่ผมว่าถือว่ามันกำลังดีอยู่ในระดับกลางๆ ไม่รกจนเกินไป สามารถเอาออกมาเล่นได้ทุกชิ้นนะครับ คือติดเข้าไปปุ๊บ ใช้ได้หมดกล่องเลย ทั้งดาบทั้งมีดอะไรเนี่ย เราสามารถเอาเข้าไปในตัวหุ่นได้หมดเลย แล้วการจัดท่าทางเนี่ยจัดท่าโพสท่าเท่เนี่ยได้หมดนะครับ เป็นหุ่นที่สามารถหยิบออกมาเล่นได้เรื่อยๆนะครับ ไม่เหมือนหุ่นเหล็กตัวอื่นๆของทางค่ายช้างดาวหรือว่าค่ายอื่นๆนะครับ คือพวกนั้นเนี่ย จัดท่าแล้วปุ๊บคือเข้าตู้อยู่อย่างนั้นไปเลย ไม่คิดอยากจะเอาออกมาเล่นอีก แต่ตัวนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าแบบอยากเปลี่ยนท่าเมื่อไหร่ปุ๊บหยิบออกมาครับจัดท่าใหม่ได้ท่าสวยตามที่เราต้องการเลยครับเพราะตัวนี้เนี่ยผมแทบหาข้อเสียไม่เจอเลย ถ้ามีข้อเสียอย่างเดียวก็คือตัวฐานนะครับ ซึ่งไอตัวล็อกแกนมันเนี่ย ไม่ควรเป็นสปริงนะครับ น่าจะเป็นแบบดันเข้าไปแล้วก็ล็อกเลย แล้วถ้าจะให้มันปลดล็อกก็ดันกลับมาเหมือนของมอเตอร์นิวเคลียร์นะครับ แบบนั้นเนี่ยผมถือว่าดี แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ยอันนี้ผมขอชมเลย คือทางค่ายช้างดาวเนี่ยปกติแล้วเนี่ยมือของหุ่นที่แถมมาเนี่ยเขาจะใส่ห่อพลาสติกมานะครับ เป็นทุกตัวทุกรุ่นตั้งแต่ออกมา ซึ่งผมก็ไม่เข้าใจว่าทำไมเขาไม่ ตีบล็อกเพื่อใส่มือมานะครับ แต่ตัวนี้เนี่ยเป็นตัวแรกนะครับที่เขาตีบล็อกใส่มือมาให้ในถาด อันนี้ผมขอชมเลยว่าทำได้ดีมาก เพราะว่าถ้าเอามือไปใส่ถุงพลาสติกเนี่ยผมดูว่ามันกระจอกมากเลยครับ คือมันไม่สมราคาหุ่น แต่ตัวนี้เนี่ยราคานี้แต่ตีบล็อกมือมาให้ถือว่าสุดยอดครับ ผมก็หวังว่าตัวเต่าดำที่กำลังจะมาเนี่ย ก็จะตีบล็อกใส่มือมาให้นะครับ เพราะว่าค่ายช้างดาวเนี่ยชอบประหยัด pattern ในการใส่ พวก accessory มาก ผมขอสรุปรวมสั้นๆอีกทีแล้วกันนะครับ ก็สมราคาของเขา แล้วก็ใครที่ pre ไว้ก็รอรับได้เลยนะครับ ส่วนใครที่ยังไม่ pre เนี่ย ผมก็คงต้องขอแสดงความเสียใจอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็อาจจะต้องไปหาซื้อต่อจากคนที่ pre ไว้แล้ว แล้วก็ใครที่ pre ไว้แล้วยังไม่ได้ของเนี่ย ก็ต้องรอนานหน่อยนะครับ เพราะทางค่ายช้างดาวเนี่ยเป็นสไตล์ของเขาเลยคือ ปล่อยของน้อย ปล่อยของช้า ทยอยส่ง และส่งมาทีก็ส่งน้อยมาก ซึ่งกว่าจะได้ครบเนี่ยก็รอกันนานนะครับ และส่วนใครที่ยังลังเลเนี่ยตัว TG02 เขาอาจจะมีเปิด pre อยู่นะ ก็ลองไปถามร้านประจำกันดูได้ว่าเขายังมีรับ pre อยู่ไหม ถ้าไม่อยากตกรถเหมือนตัวนี้ก็ไป pre ไว้เลยครับ TG02 แนะนำ ก็ก่อนจะจากกันไปนะครับ ซึ่งจริงๆเนี่ยผมตั้งใจจะทำตัว Blue Diamond King นะครับ แต่พอดีตัวนี้มาส่งก่อนแล้วก็ตัวทาเคดะสีขาวนะครับ ก็เดี๋ยวผมขอเลื่อนเป็นทำทาเคดะสีขาวในคลิปถัดไปนะครับ แล้วค่อยเป็น Blue Diamond King ก็รอติดตามชมกันนะครับ ส่วนเพื่อนๆถ้าชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำรีวิวต่อไป แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆเมื่อผมอัพขึ้นมา สำหรับวันนี้ก็ขอลาทุกคนไปก่อน สวัสดีครับ